สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวยเซียนซาอูพาโชค มื้อนี้แม่น้อยพารวยกับสิพามาตามแนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอูคือเก่าเนาะค่ะ เป็นยังไงเนาะเมื่อวานนี้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชม ได้โชคกับทาง อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นบ่น้อค่ะ เลขของอาจารย์เซียนซาอูเมื่อวานนี้ น้อยปลดหนีกับบ่เข่าเนาะค่ะน้อยปลดหนีหลุด มาเข่าอยู่มัดร่วมเนาะค่ะมัดร่วม อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นให้วิ่งรูดไว้ที่แปดกับหก ตัวฟันเพิ่นก็คือหกเนาะค่ะ ฮานอย พิเศษ นี่บ่เข่าเนาะค่ะพิเศษบ่เข่า มาเข่าปกติ หกห้า ห้าหกเนาะค่ะทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นให้ไว้อยู่น้อยมัดร่วมเนาะค่ะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็มาเข่า แปดแปดศูนย์อีกเนาะค่ะเมื่อวานนี้ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอูเข่าอยู่สองน้อยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เป็นยังไง ได้โชคได้ หมันนำอาจารย์เซียนซาอูเฮาบอ เลขของอาจารย์เซียนซาอูถ้าเฮาสิจับเล่น ตัวรูดของเพิ่นนี่ มันสิเข่าทุกน้อยเนาะค่ะเข่าทุกน้อย แอดก็สิย้ำอยู่ตลอดเนาะค่ะว่า เลข ตัว เน้นของอาจารย์เซียนซาอูถ้าเฮารูดเอานี่มันสิบ่หลุดจากมือเนาะค่ะมันก็สิได้ทุกมือ ถ้าเฮาบ่มัก ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น จับคู่ให้ เฮากะเอาไปรูดเอาแม่ค่ะแม่นมันสิได้หน่อยมันก็ได้ทุกมือ มันก็สิเข้าทุกมือเนาะค่ะ จังเมื่อวานนี้อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นให้เน้นไว้อยู่ที่หก ฮานอยเฮามันก็ออก หกห้ามันก็บ่หลุดเนาะค่ะ เพิ่นให้เน้นไว้แต่ว่าสองตัววิ่งรูดเพิ่นก็ให้แปดกับหกเนาะค่ะมันก็เข้าเทิงแปดเทิงหกเนาะค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นมันก็ บ่หลุดเนาะค่ะมันก็เข้าเนาะค่ะถ้าเฮาเล่น ตัววิ่งรูดของเพิ่น มื้อนี้เพิ่นกะ วางแนวทางไว้ให้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮามักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิเด่นให้ตัวใด เพิ่นสิให้วิ่งรูดอยู่ที่ตัวใดมื้อนี้ กะมาไปเบิ่งไปชมพร้อมกันกับแอดเนาะค่ะ ตาม แอดมาเนาะค่ะว่าทั้งอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้วิ่งให้รูด ตัวใดฮานอยของเฮามื้อนี้ ฮานอย มื้อวันที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้อยปลดหนี้ วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับสองเนาะค่ะ เจาะก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางสิมีหกหนึ่งหกสองสี่หนึ่งสี่สอง สามตัวก็สิมีหกหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ สองสี่หกสี่หกหนึ่งนี่เนาะค่ะคือ น้อยปลดหนี้มือนี้ ส่วนน้อยมัดร่วม วิ่งรูดอยู่ที่หกกับสี่ตัวเน้นก็คือสี่เนาะค่ะ ตัวเจาะก็คือสามสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดหกแปดหกสามหก ส่วนตัวกันก็คือห้าสี่ กับศูนย์หกเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคือฮานอยของเฮามือนี้ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เฮาเนาะค่ะแล้วก็เป็น กำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจ นำคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทองเนาะค่ะสวัสดีค่ะ